ตัดงานเสร็จแล้วเว้ย ดูเมะดีกว่า
るのか。まあ言われてみれば確かに。とガンちゃんは言っています。何？あ、無理です。せっかく皆さん頑張って
เฮ้ย เรื่องนี้น่าสนใจว่ะ
必要細かく動か
เดี๋ยวลองไป search หาดีกว่า โจ โจ โจชิ โจชิอะไรนะ โจชิ โจชิ อ๋อ กูอายเขา อย่าปั่นเลย
的な女子はどんな話をするのだろう。テレビ、芸能。ああ、またあなたへのお近づきに失敗した。
女の人が赤ちゃんが欲しいですって書いた手紙を。
โคตรน่ากลัว โอ้ my god
ません。
ขออีกรอบขออีกรอบ
が良さそうだな。
あのさ、これ
เฮ้ยน่ารัก
撮った記念に
ซิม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 เลยคนนี้ซิม
記念撮影しないか。震えてるぞ。
FBI open up นะ
リリー も怖いのか。
あ、私が鷺宮さんに抱いているのは敬意であって、
สองคนนี้ได้กันชัวร์เลย
恋愛感情とは違いますから。
เอาจริงดิ Teacher make me please
私も茜さんが菊池。
เชี่ย
好きな気持ちに
แต่ฉันก็ยังชอบเขาไม่เปลี่ยน
変わりはない。
โอ้ my god การกำกับ จบแล้วความซึ้งของกูเอาตอนที่แล้วของกูคืนมา
バカがいな。
โอเค เฮ้ย โจชิราคุดีอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่น เดี๋ยวต้องไปให้คะแนนใน MAL หน่อยละดูซิอย่างนี้ต้องให้สัก8ละ โจชิ รา คุ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมภาพมันเหมือนไม่ตรงปกว่ะ เอ๊ะ ตัวละครก็ไม่ได้ชื่อนี้ด้วย อะไรกันเนี่ย เอ้า แล้วเมื่อกี้ไปดูเรื่องไหนมาวะเนี่ย เฮ้ยแต่โจชิราคุ 4.9 เลย หรือว่า กูเผลอ เฮ้ย ไม่หรอก ไม่หรอก คงไม่ใช่เรื่องนี้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก เอ๊ะ ภาพมันคุ้นๆนะอันนี้ JoshiKoukousei no Mudazukai เอ๊ะ ใช่เหรอ เอ๊ะ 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 นี่กูดูผิดเรื่องเหรอวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคย ในวันนี้ผมมี Anime ที่ผมเผลอดูผิดเรื่องแต่โคตรสนุกมากอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองดูกัน กับเรื่อง JoshiKoukousei no Mudazukai วันป่วนๆของสาวม.ปลาย ถึงแม้ในกระแสของฝั่งไกจินอย่างเราเนี่ยจะค่อนข้างเงียบเหงาเอามากๆ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของนิฮงจินเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างดังอยู่พอสมควร ถึงขั้นถูกนำไปทำเป็น live action ด้วยนะ อ่ะเกริ่นมามากพอละ เราลองไปฟังเรื่องย่อกันเลยดีกว่าเผื่อทุกคนอาจจะอยากลองตัดสินใจดู Anime แนว comedy เรื่องนี้กัน ไปรับชมกันได้เลย เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเหล่านักเรียนหญิงมัธยมปลายใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปวันๆ แต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันออกไป มีการตั้งชื่อเล่นคนในชั้นตามจุดเด่นของคนคนนั้น ที่จะมามอบความกาวและการเสียดสีด้วยมุกตลกกับการใช้ชีวิตของเหล่านักเรียนหญิงในโรงเรียนหญิงล้วน ทั้งรั่ว ป่วน มัน ฮาที่จะทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักทุกตัวละครภายในเรื่องนี้ ตัวละครจะมีใครกันบ้าง เราไปดูข้อมูลกันเลย สำหรับตัวละครเปิดด้วยตัวละครหลัก 3 ตัวก่อนเลยละกันได้แก่ ตัวแรกก็คือทานากะโนซุมุ ฉายาบากะ เพราะเนื่องจากเธอเป็นตัวละครยิงมุกและเปิดตัวโจ๊กเป็นประเด็นในการปล่อยมุกต่างๆ และสร้างสีสันให้กับเรื่องนะฮะ เป็นตัวละครหญิงตัวหนึ่งที่เป็นตัวแทนของตัวละครแนวบ้าบอเกคิเกอร์ร่าเริงสดใสบ้าบอๆนะฮะ ส่วนคนต่อไปเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ คือคิคุจิอากาเนะฉายาคือโวตะ ซึ่งผันมาจากโอตะเป็นว่าโอตาคุหรืออะไรพวกนี้นะฮะ เพราะเธอเป็นคนที่ชอบแบบพวกดาราหรือว่าศิลปินนักร้อง แล้วก็เธอเป็นคนที่แบบคลั่งไคล้พวกแนวนวนิยายหรือมังงะ BL เป็นอย่างมากเนี่ยทำให้บากะตั้งฉายาเธอว่าโวตะ อากาเนะเป็นตัวละครแนว straight man มีลักษณะทรงผม Two Twin Tail Two Style นะฮะเป็นแนวลักษณะของตัวละครตบมุกภายในเรื่อง และมีนิสัยออกแนวขี้โวยวายรำคาญหงุดหงิดง่ายนะฮะเป็นแบบตัวละครที่แบบว่าต้องมาคอยปวดหัวกับบากะเป็นผมผมก็ค่อนข้างปวดหัวกับบากะเหมือนกันถ้าผมเป็นตัวละครอย่างอากาเนะแต่อากาเนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เรื่องก็ขาดไปไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่คอยทำหน้าที่ในการรับมุกของบากะแล้วก็รับความป่วนกาวของนางไว้เหมือนกันนะฮะ และ character ที่มีความเป็นสาวม.ปลายมากที่สุดและมีความเป็นธรรมชาติของเธอ จึงทำให้อาคาเนะคิคุจิเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบกันมากที่สุดภายในเรื่องนั่นเองฮะ คนต่อไปซากิโนมิยะชิโอริฉายาโรโบ ชิโอริเป็น character แนวคูเดเระหน้านิ่งตบมุกในบางช่วงทำให้บากะตั้งฉายาเธอว่าโรโบย่อมาจาก robot ที่แปลว่าหุ่นยนต์ ด้วย character ที่นิ่งเงียบไม่แสดงออกผ่านสีหน้าสกตาย ตัวละครตัวนี้จึงเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนของสาวเงียบ แต่ว่ามีลุคตกมุกหน้านิ่ง แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆด้วยภายในเรื่องนะฮะก็เป็นตัวละครอีกตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็จบกันกับ 3 ตัวหลัก ต่อไปเราจะมาดูกันฝั่งตัวละครเสริมหรือว่าฝั่งตัวละครหลักอีกชุดหนึ่งกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนร่วมห้องของ บากะนะฮะผมจะเรียกบากะแล้วกันจะไม่เรียกว่าทานากะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันเป็นฉายานะฮะสำหรับตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะฮะก็คือคานาเดะริโนมาเอะฉายาเจ้าจริงจังหรือว่ามาจิเมะนะที่แปลว่าจริงจังกันแหละเพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็มักจะมีหลักการอยู่เสมอเป็นตัวละครแนวคิดรอบคอบและจริงจังไปกับทุกๆเรื่องทำให้บากะตั้งฉายาเธอว่าเจ้าจริงจังหรือว่ามาจิเมะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคนที่คิดมากในหลายๆเรื่องแล้วก็หวาดระแวงวิตกกังวลในหลากหลายอย่างนะฮะคาเอเดะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแบบแนวสาวทอมบอยมีลุคสไตล์เหมือนกับผู้ชายนะแต่ว่าเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีมุมน่ารักน่ารักเหมือนกันนะคนต่อไปคือคุโจฮิซุอิฉายาแม่มดหรือมาโจก็แปลว่าแม่มดนั่นแหละ เพราะว่าเธอชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์หรือไสยศาสตร์จนในบางครั้งเนี่ยเวลาเธอพูดอะไรออกไปก็มักจะตามด้วยเรื่องของแนวฆาตกรรมสยองขวัญจนบางทีก็รู้สึกว่านางก็ซาดิสเหมือนกันนะแล้วก็ด้วยลุคที่มืดมนของเธอทำให้บากะเนี่ยตั้งฉายาเธอว่าแม่มดหรือว่ามาโจเป็นตัวละครแนวดันเดเระบ้างในบางครั้งแต่ก็มีบาง moment ที่เป็นยันเดเระโดยเฉพาะตอนที่พูดถึงเกี่ยวกับแนวฆาตกรรมสยองขวัญหรือว่าเรื่องเลือดสาดหรือเรื่องคำสาปอะไรพวกนี้นะฮะ คนต่อไปโมโมอิซากุฉายาโลลิก็ตามชื่อเลยเพราะเนื่องจากด้วยส่วนสูงที่ตัวเล็กกว่าเด็กม.ปลายทั่วไปนะทำให้เธอเนี่ยเป็นที่ซุบซิบนินทาของเพื่อนร่วมชั้นรวมไปถึงลักษณะนิสัยใจคอที่คล้ายๆเด็กประถมน่าอุ้มกลับบ้านทำให้บากะตั้งฉายาเธอว่าโลลิเป็นตัวละครแนวซึเดเระที่เชื่อคนง่ายราวกับผ้าสีขาวที่บริสุทธิ์ ตัวละครตัวต่อไปนะก็คือโซมยะลิลี่ไม่มีฉายาเป็นนักเรียนลูกครึ่งออสเตรเลียที่เพิ่งย้ายมาโรงเรียนเดียวกับพวกบากะแล้วก็โวตะรวมไปถึงโรโบแต่เรียกเธอว่าลิลลี่ก็แล้วกันนะเป็นสาวเลสเบี้ยนชอบผู้หญิงแต่เกลียดผู้ชายถ้าเธอสัมผัสผู้ชายจะมีตุ่มขึ้นตามตัวยกเว้นบากะเพราะเนื่องจากเธอไม่ได้มองว่าบากะเป็นผู้หญิงเลยสักนิดเดียวนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้โซมยะลิลลี่เนี่ยยังมีความสามารถในการแต่งหน้าแล้วก็จัดหาเสื้อผ้าตามแบบแฟชั่นให้กับตัวละครหญิงภายในเรื่องได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ และคนสุดท้ายที่ตอนแรกผมซิมมากๆคือ ยามาโมโตะ มินามินะฮะฉายายาไมหรือว่ายามินั่นเองนะฮะซึ่งอาจจะย่อมาจากยามาโมโตะผสมกับมินามินะฮะก็เลยกลายเป็นยาไมเพราะเธอชอบทำตัวเป็นเด็กเบียวโลกม.2 นะฮะอยู่ตลอดเวลาทำให้เธอเนี่ยมีฉายาว่ายาไมด้วย character ผมสีทองและดวงตาสีเขียวทำให้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบไม่แพ้กันกับตัวละครของโวตะ รวมไปถึงเธอมีเรื่องราวของ running gag ที่แบบว่ามันทั้งฮาแล้วก็ รู้สึกสนุกมากมายต่างๆนานาเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มสีสันแล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคล้ายกับตัวละครเอกของเราอย่างบากะด้วยเช่นกัน JoshiKoukousei no Mudazukai มีทั้งหมด 12 ตอน สร้างโดยสตูดิโอพาชิอองเน่ผู้ทำผลงานสุดโด่งดังอย่างอิชิสกุรีวิวเวอร์ ออกฉายช่วงซัมเมอร์ 2019 วันที่ 5 เมษายน ฉายจบเมื่อ 20 พฤศจิกายน ปี 2019 เป็นผลงานดัดแปลงจากมังงะเว็บไซต์ เป็นแนวตลกในรั้วโรงเรียนชีวิตประจำวัน ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จบกันเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกับการแนะนำ Anime ตลกสุดรั่วสุดกาวในรั้วโรงเรียนหญิงนะฮะ ใครดูแล้วรู้สึกยังไงถูกใจหรือไม่ก็สามารถพิมพ์ทิ้งเอาไว้ด้านใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปหน้าจะมี Anime อะไรมาแนะนำให้ดูกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผม Amasura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย